สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงค่ะ ถ้าเมืองไทยก็น่าจะเป็นเที่ยงวันนะคะ เวลาต่างกันอยู่สองชั่วโมง วันนี้แดดดีค่ะ อากาศดีมาก จะพามาชมดอกไม้ในสวนนะคะ หลายอย่างค่ะ กำลังเบ่งบานนะคะ ช่วงฮารุหรือฤดูใบไม้ผลินะคะ ตอนนี้ เบ่งบานกันแบบเยอะมากเลยนะคะ หลากหลายดอกค่ะ นี่ค่ะ อยากให้ชมนะคะ ทั้งมาการเร็ตแล้วก็หลายชนิดที่ไม่รู้จักชื่อนะคะ กุหลาบก็แตกตาค่ะ อันนี้ปลูกใหม่นะคะ ไมโลสค่ะ สีแดง ปลูกใหม่ ก็ยังใบแดงๆอยู่ค่ะ เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็กำลังจะบานนะคะ อันนี้หอมมากๆนะคะ มีหลายสีนะคะ ที่ปลูกๆรวมๆกันอยู่เนี่ย ปลูกหัวทิ้งไว้ทุกปีนะคะ แล้วเขาจะเกิดเอง เนี่ยค่ะ เนี่ย ที่ข้างหลังเนี่ย ดูสิคะเนี่ย พวกนี้หนูก็ขยายนะคะ สีม่วงอ่อนๆค่ะ ก็มีสีขาวนะคะ ตอนแรกก็ไปขโมยมาน่ะแหละค่ะ จากข้างทางนะคะ ก็มาขยายปีแรก สองปี สามปีนะคะ ขยายตอนนี้เต็มสวนแล้วนะคะ พอถึงช่วงเดือนนี้เขาก็จะออกดอกเองค่ะ นี่สวยงามเลยนะคะ มันเป็นหัว ถ้าแดดดีมันจะบานดีมากค่ะ ถ้าฝนตกหรือว่ามันครึ้มมันก็จะไม่บานนะคะ ต้นกุหลาบก็โอเคค่ะเนี่ยค่ะ แตกตาแตกใบดีงาม ยังไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ วันนี้แดดดีก็จริงแต่พรุ่งนี้ฝนจะตกค่ะ นะถ้าอยู่ญี่ปุ่นก็ถ้าใบประมาณนี้แล้วก็ให้ฉีดยาได้เลยนะคะ ดูสภาพอากาศก่อนนะคะ ก่อนที่จะฉีด ถ้าฝนจะตกก็อย่าฉีดค่ะ มันเปลือง ที่บ้านก็ยังไม่ได้ฉีดนะคะ เพราะว่าฝนจะตก นี่ค่ะ พาชมดอกไม้ในสวนนะคะ มีหลากหลายชนิดค่ะ นี่ค่ะ ปลูกแล้วมันก็ขึ้นเองนะคะ ทุกปีค่ะ เนี่ยค่ะ พวกนี้กำลังแตกข้างหลังเนี่ยค่ะ อันนี้ก็มาการเร็ตนะคะ กำลังมีดอกตุมๆให้มาการเร็ตค่ะ สวนวันนี้สวนกุหลาบก็โอ้โหยอดงามมากเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม ยอดงามจริงๆอะใบสวยแดงเงางามเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย ช่วงนี้มีอะไรดีๆให้กินไปเลยนะคะ ถ้าเขากินอาหารดีๆช่วงนี้ก็เดือนสี่เดือนห้านี่แบบดอกจะดกและดอกจะสวยมาก ใบก็สวยเงางามนะคะ ดูสิคะ สวยจริงๆเลยค่ะเนี่ย ยอดอวบๆเลยนะคะเนี่ย จะเท่าแท่งดินสอปากกาแล้วนะคะเนี่ย ยอดแข็งแรงมากเลย นี่แล้วแตกมายอดเดียวนะคะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย ไม่ต้องเด็ด ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะคะเนี่ย สวยๆแดงๆอวบๆ ดอกใหญ่มากนะคะต้นนี้ เสียแต่ว่ามันไม่ค่อยหอมเท่านั้นเอง ดูสิคะมันแตกมาตั้งแต่นี่เลยอะ เนี่ย แตก นี่ค่ะ แตกมาตั้งแต่นี่เลย แสดงว่าปีที่แล้วกินอาหารเต็มที่นะคะเนี่ย <laughs> น่าจะปลูกปีสองพันสิบเจ็ดนะคะ ต้นนี้ สิบเจ็ด ปลูกกุหลาบจริงๆจังๆก็ประมาณ สี่ห้า ปีนี่แหละค่ะ นะคะ ต้นนี้ก็ใบสีเขียว ไคอินเดอร์บูนะคะ คิดเดอบู กุหลาบเลื้อยก็ สวยงามจริงๆค่ะ ต้นนี้ก็ดูสิคะ อันนี้ที่แตกๆมานี่ดอกแน่นอนนะคะ ต้นนี้ เนี่ยไม่มีโกหกเลยนะคะ ดอกจริงๆค่ะต้นเนี้ย แล้วมันจะดอกทุกตาที่แตกด้วยนะคะ เป็นกุหลาบพันธุ์ที่ดีงามมากเลย เนี่ยดูสิคะ วันนี้วันอังคารนะคะ วันอังคาร สวยงามจริงๆค่ะ นี่ค่ะ แตกตาตั้งแต่นี่โคนต้นเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่โคนตรงนู้นนะคะ โคนแถวนี้ แค่โคนแถวนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เนี่ย ถ้ามันดอกแถวนี้มันก็ดีค่ะ ถึงไม่ดอกมันก็ใหญ่ๆมาก็ดี นี่ค่ะ แตกกันพุบพับเลยนะคะ เนี่ย สวยงามมากเลยค่ะเนี่ย พอเราโน้มกิ่งนะคะ ยิ่งโน้มมันก็ยิ่งแตกมาแถวนี้ ปีที่แล้วแถวนี้ไม่แตกนะคะ ปีนี้แตกมาก นะ สวยงามจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นอะไรเนี่ย ตายซะละ นี่ค่ะ ดอกไม้ที่อยู่แถวนั้นนะมีแต่ดอกไม้นะคะ ที่ใบเขียวๆเนี่ย จะเป็นดอกสีขาว เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเริ่มบานแล้วค่ะ มันจะทยอยกันบานนะคะ ปลูกไว้แบบว่าหลากหลายชนิดมากค่ะ ผสมผสานกันไป จะได้ดูหลายๆอย่างได้นะคะ ช่วงนี้ก็ดูกุหลาบแตกตาแตกใบไปก่อน ก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง นี่ค่ะ ต้นเล็กๆก็กำลังแตก อันนี้ก็ดอกสวยนะคะ เหมือนดอกระฆังค่ะ นี่ค่ะ นี่กำลัง ออกดอกให้ทุกปีนะคะ เป็นกอใหญ่ นี่ค่ะ ดอกแบบนี้ ชอบจริงๆเลยค่ะเนี่ย ปลูกไว้มันก็ขึ้นเองค่ะเนี่ย ขึ้นเองทุกปี มีมาการเร็ตนะคะที่ต้องลงใหม่ตลอด นอกนั้นก็จะขึ้นเอง พวกขาวๆเนี่ย ใบเขียวๆนี่จะเป็นดอกขาวๆนะคะ โซนนี้จะเป็นกุหลาบเลื้อยเกือบทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ แค่เห็นเขาแตกตาแตกใบนี่วันสองวันเองนะคะเนี่ย รู้สึกจะห่างหายไปแค่สองวันนะคะเนี่ย ยังขนาดนี้เลย สวยงามจริงๆค่ะ ข้างในซุ้มก็ไม่มีกิ่งกุหลาบนะคะ แนะนำ แนะนำตลอดเลยค่ะ ให้มัดกิ่งกุหลาบออกนอกซุ้มนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ดีงามค่ะ นี่ ตอใหญ่ๆนี่ก็ใหญ่แบบนี้ค่ะ ขึ้นมาจะคืบหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเห็นแบบนี้แสดงว่า เป็นกิ่งกระโดงที่สวยงามค่ะ เนี่ย เพราะว่าโตไวยาวไว เนี่ย ดีงามค่ะ ดีงาม ดีงามมากนะคะ อยากให้ชมดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะ ช่วงนี้กุหลาบก็ดูกิ่งดูตาดูใบไปก่อนค่ะ เนี่ยมีทั้งของกินและของดอกนะคะ สวยงามกันทั้งนั้นเลย นี่ที่แตกๆมาเนี่ยค่ะ นี่ ก็ขึ้นมายาวแล้วนะคะ ยาวมากเลยเนี่ย จากวันนั้นที่เล็กๆแดงๆเนี่ยยอดแดงๆงามๆใบสวยๆนะคะ ไม่มีหนอนไม่มีแมลง ถ้าหนอนแมลงมันจะชอบอยู่ใต้ใบค่ะ เวลาฉีดยาให้ฉีดใต้ใบเยอะๆนะคะ ฉีดยาได้เลยนะคะ นี่ ใต้ใบบนใบ คนปลูกกุหลาบหรือปลูกดอกไม้ต้นไม้มีสวนนะคะ หนูเชื่อว่าทุกวันเขาต้องออกมาดูอยู่แล้วค่ะ เหมือนหนูเนี่ย ต้องออกทุกวันวันหนึ่งออกหลายรอบด้วย เราจะไม่ขยับกิ่งแล้วนะคะ ถ้าโตขนาดนี้ละ ไม่ขยับแล้วนะคะ ขยับแล้วโอกาสที่มันจะหัก มันมีค่ะ ไม่ต้องขยับปล่อยมันค่ะ นี่ค่ะยอดแดงๆใบแดงๆงามๆนะคะ ทุกต้นเลยค่ะ ทุกต้นเลย นี่แล้วข้างล่างนะคะ บานกันสวยงามแบบธรรมชาติมากเลยค่ะเนี่ย ขึ้นเองทุกปีนะคะ พอเราปลูกเราปลูกปีเดียวมันก็ เนี่ย ปีต่อไปก็รอชมอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรมาก ฝั่งนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นสีม่วง ถ้าฝนตกจะไม่บานนะคะ จะบานวันที่แดด แตกตาเยอะมากเลยค่ะเนี่ย กุหลาบก็ เห็นไหมคะ เพียบเลยค่ะ แตกตากันเยอะมากจริงๆ แตกตาเยอะก็ดีค่ะ โอกาสดอกดกก็มีนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นซุ้มมาถึงนี่เลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็มีดอกไม้อย่างอื่นนะคะ หลากหลายชนิดค่ะ ที่ปลูกไว้ นั่นนะคะ อันนี้ก็กอใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ตัดไปปักแจกันได้นะคะ แจกันในบ้านของเรา นี่ค่ะ กุหลาบก็ นี่ค่ะ แตกตามาเยอะมากเลยค่ะ เลนี่บลูนะคะ ยอดสองยอดสามยอดเนี่ย ปลูกใหม่นะคะ แถวนี้ เดี๋ยวพาไปเดินดูนอกรั้วค่ะ นอกรั้ว ตอนนี้ก็ยังดีงามเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีแต่ใบใหญ่ใบยาวขึ้นค่ะ ใหญ่ยาวขึ้นมากเลยเนี่ย นะคะ เห็นยอดงามๆแล้ว อืม ดีงามมากเลยค่ะ ดูตรงโคนต้นสิคะ โคนต้น เนี่ย จากเล็กๆก็เห็นไหมคะ ยาวใหญ่ขึ้น นี่ค่ะ แข็งแรงค่ะ ชมนอกรั้วกันค่ะ นอกรั้วก็ประมาณนี้ เห็นไหมคะ จะมีดอกไม้เล็กๆพวกนี้ค่ะ เกิดขึ้น นี่ค่ะ กำลังบานนะคะ แอบซ่อนๆอยู่ สีเหลือง สีขาวนะคะ พวกใบเขียวๆนี่ เดี๋ยวสักพักนะคะ มันก็จะมีดอกสีขาวให้ นี่ค่ะ เนี่ย เริ่มแล้วค่ะเนี่ย กำลังจะบานค่ะ ดอกเหมือนดอกกระเทียมนะคะ เนี่ย เห็นไหม แตกมาแล้วขาวๆเนี่ยแหละค่ะเนี่ย ดอกน่ารักมากเลยนะคะ เนี่ย เหมือนต้นกระเทียม เหมือนหัวกระเทียม กำลังจะบาน อีกไม่กี่วันคงบาน เรามองนอกรั้วก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีกุหลาบให้ดูเราก็ดูอย่างอื่นไปค่ะ ดอกไม้อย่างอื่น เพื่อนๆก็ลองทำดูก็ได้นะคะ ปลูก ผสมผสานกันหลายๆอย่าง แค่ดูใบนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ เห็นยอดงามๆแบบนี้ นี่ค่ะ เนี่ย หนึ่งก้านใบก็มีเนี่ยห้าใบ ถือว่าแข็งแรงมากค่ะ เดี๋ยวจะพาชมให้รอบสวนเลยนะคะวันนี้ แต่พรุ่งนี้คงจะส่งจะไม่ได้นะคะ จะมาไม่ได้เพราะว่าอะไรล่ะ ฝนจะตกค่ะพรุ่งนี้ ฝนจะตกนะคะ นี่ค่ะ โซนนี้ก็ประมาณนี้ ในรั้วนอกรั้วเราก็ชมได้นะคะ นี่ค่ะ ในรั้วนอกรั้ว กุหลาบบ้านคุณค่ะ ปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ ในกระถางก็นี่ค่ะ มีทั้ง สะระแหน่นะคะ ของกินของดอกค่ะ หลากหลายชนิดปนๆกันไป ในกระถางก็ยังงดงามค่ะ แตกใบแตกตามากันดีนะคะ นี่ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจคนปลูกนะคะ เพื่อนๆพี่ๆว่าไงคะ ยิ่งแดดดียิ่งสวยนะคะ เกิดเองทุกปีนะคะ หัวมันกระเด็นไปตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้นละค่ะ สีเหลือง วันนี้ก็พาชมสวนประมาณนี้นะคะ ก่อนที่อากาศจะไม่ดีก็มาชมกันก่อนค่ะ ไปแล้วนะคะวันนี้ รออีกไม่นานค่ะ เดือนหน้าก็น่าจะมีดอกตุมๆมาแล้วนะคะ เดือนหน้าก็มารอชมกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็ดูอย่างอื่นไปก่อนค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กุหลาบบ้านกุลค่ะ